รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ในหมู่บ้านหนึ่งจะมีพี่น้องอยู่สองคน ชื่อคุณนายสุนันท์และคุณนายกัญจนา คุณนายสุนันท์และคุณนายกัญจนาเป็นพี่น้องกัน และทั้งสองคนมีอะไรที่เหมือนกัน บ้านอยู่ติดกันแล้ว คุณนายสุนันท์ยังมีลูกสาวสองคน และคุณนายกัญจนาก็ยังมีลูกสาวสองคน แต่สองบ้านนี้เขาก็ยังมีอะไรที่ไม่เหมือนกัน ไปดูกันเลยค่ะ
ตื่นได้แล้วลูก ตื่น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 
แม่หนูป่วย ขอนอนต่อก่อน
เออเออเออรีบตื่นก็แล้วกัน
ตื่นตื่นไปวิ่งกันเถอะ แม่หิวข้าว ไปออกกำลังกายก่อนนะคะแม่ ดูแลตัวเองด้วยนะลูก โอเคค่ะ
อ้าวไม่กินแล้วเหรอข้าว
ไม่เอาอ่ะ จะกินขนม
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชชลิตาสีชมพู ตัวแทนกลุ่มที่ สาม เรื่องการพัฒนาสมรรถภาพทางกายและทางกลไกนะคะ ทุกคนน่าจะเห็นวิดีโอแล้วใช่ไหมคะ ว่าแต่ละบ้านมีความแตกต่างกันยังไง ระหว่างบ้านหลังที่หนึ่งใช่ไหมคะ ลูกก็ตื่นสายขี้เกียจแล้วก็ไม่ออกกำลังกายมีแต่กินใช่ไหมคะ แล้วก็บ้านหลังที่สองลูกก็ออกกำลังกายทุกเช้า ตื่นเช้า แล้วก็มีสุขภาพร่างกายที่ดีค่ะ ค่ะแล้ววันนี้นะคะเราก็มีท่าพัฒนาสมรรถภาพทางกายมาแนะนำทุกคนทั้งหมด หก ท่านะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ แล้วท่าที่หนึ่งนะคะ คือท่าลุกนั่ง สามสิบ วิ เพื่อทดสอบอาความแข็งแกร่งของกล้ามเนื้อค่ะ ค่ะและท่าที่สองนะคะคือท่านั่งตัวงอเพื่อทดสอบความงอตัวค่ะ ค่ะและท่าต่อไปท่าที่สามนะคะคือท่าวิ่งเก็บของเพื่อทดสอบความคล่องตัวค่ะ เอาละค่ะทุกคนก็ถึงท่าที่สี่แล้วนะคะคือท่ายืนกระโดดไกลเพื่อวัดพลังกล้ามเนื้อค่ะ ค่ะแล้วต่อไปท่าที่ห้านะคะคือท่าดึงข้อเพื่อทดสอบของกล้ามเนื้อนะคะ ค่ะแล้วเราก็มาถึงชนิดสุดท้ายแล้วนะคะชนิดที่หกคือวิ่งไกลห้าร้อยเมตรค่ะ เอาละค่ะทุกคนคะแล้วก็ได้แนะนำไปทั้งหมดหกชนิดแล้วนะคะหวังว่าทุกคนที่ดูจะได้นำไปพัฒนาสมรรถภาพทางกายของตัวเองให้มีร่างกายแข็งแรงอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะบ๊ายบาย